อ่าซึ่งบิ๊กโจ๊กแกก็บอก ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ก็เพื่อจะเอาว่าให้แกออกหลุดพ้นไปอ่ะ
จากแคนดิเดตการเป็นผบตร
จากเส้นทางนั้น
ก็คุณสุเชษฐ์ก็มีสิทธิ์คิดอย่างนั้นมีสิทธิ์คิดแต่เจตนาของผู้กระทำนะฮะ
ครับ
อ่า
ดำเนินการสอบสวนพนักงานสอบสวนหัวหน้าพนักงานสอบสวนผบตรเขามีความมุ่งมั่นอย่างนั้นหรือเปล่า
อืม
โอ้โหมัน
ถ้าทำจริงนี่ก็เลวทรามนะ
โอ้โฮ
คือหมายถึงวางงานร่วมกันเนี่ย
ถ้า ถ้าวางงานเพื่อจะมาสกัดคนนี้มาให้เป็นผบตรก็ยิ่งเลวทรามนะ
อืม ครับ เพราะบิ๊กโจ๊กก็เป็นเบอร์หนึ่ง แคนดิเดตเบอร์หนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ ก็ยิ่งเลวทรามแล้วพวกเราจะไปเหลืออะไรอ่ะ
ตอนนี้บิ๊กโจ๊กแกคิดว่าทั้งหมด มันเหมือนกับปฏิบัติการเขี่ยแกให้พ้นจากแคนดิเดตผบตรในสายตาของหนึ่งในกตลด้วยเนี่ย ประเมินยังไงฮะประเมินว่าบิ๊กโจ๊กจะหลุดแล้วไหมฮะความชอบธรรมเอ่ยอะไรเอ่ยมันคงกลับมาไม่ได้แล้วไหมฮะ
เอ่อคงต้องรอ ผลการดำเนินการ ในทุกๆเรื่องนะครับเรื่องคดีเรื่องการสอบสวนทางวินัยคงต้องให้เวลาเพราะว่ามีขั้นมีตอนที่จะต้องดำเนินการ
ครับ อืม
เอ่อไม่ใช่ว่าพอ ด่วนสรุปในเบื้อง ต้นถูกตั้งการถูกให้ออกแล้วก็ฟังว่าเป็นความผิดคงต้องให้โอกาสท่านชี้แจงอะครับผมคิดว่าคณะกรรมการก็ต้องรับฟังผู้ที่มีส่วนที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการก็ต้องให้เป็นไปตามกฎหมายมิฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านสามารถใช้สิทธิโต้แย้งได้ถ้าถึงเวลาแล้วไม่มีอำนาจสอบสวนท่านไปกลั่นแกล้งกล่าวหาเนี่ยก็ต้องต้องรับโทษนะครับ
ครับ เออ
ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนะครับแม้กระทั่งรักษาการที่ไปออกคำสั่งไม่ว่าจะตั้งวินัยร้ายแรงหรือให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ย
อ่า
ถ้าหากว่าคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมวินิจฉัยไม่เป็นคุณกับท่านท่านรองสุรเชษฐ์เนี่ยมันก็จะอีกเรื่องหนึ่งที่จะมีผลลัพธ์
โอ้โห
อืม
ตามกลับมาถึงผู้ที่เกี่ยวข้องก็ก็ยังยืนยันว่าผมว่าทุกคนเนี่ยต้องต้อง
แหม่
พิจารณาดำเนินการภายในกรอบกฎหมายครับ
อืม
สังคมแล้วก็ประชาชนก็เฝ้าติดตามดูเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด
คือถ้าฟังอย่างนี้แสดงว่าทั้งทั้งหมดมันก็จะมีช่องทางบิ๊กโจ๊กก็จะสามารถต่อสู้ได้ทุกทาง
อืม อืมครับครับครับ
ที่แกถูกกระทำหมด
อืม
ครับก็มีสิทธิ์ฮะมีสิทธิ์ส่วนผลมันจะเป็นยังไงก็อีกประเด็นนึง
อืม
อ่า
สรุปแล้วมันต้องไปจบที่ปลายทางคือศาลหรือเปล่าครับ
ก็ ในทัศนะผมนะ
ครับ
ถ้าคดีมินนี่เนี่ยปปชสามารถวินิจฉัยไต่สวนวินิจฉัยได้ว่าถือว่าบอกไม่มีมูล
ครับ
ยกเลย
ได้
อ่า
อ่า
จบคดีนี้จบไปนะ
อ่าจบไปเลย
อ่า
แต่คดีหนึ่งเนี่ยใช่ไหม
บี เอ็น เค เนี่ยนะ
ถ้าถือว่า บี เอ็น เค มีเรื่องฟอกเงินมีเรื่องปฏิบัติไม่ชอบ
ครับ
ครับ
แล้วก็ปปชกล้าชี้เหรอว่ามันไม่มีมูล ไต่สวนแล้วยุติเพราะออกหมายจับไปแล้วศาลออกหมายจับแจ้งข้อหาไปแล้ว
อืม ครับ อ่า
อ่า
มันเลยไงเลยขั้นตอนไปแล้ว
อื
อ๋อ
มันจะมาขัดกันเลยนะ
ม อืม อืม อืม
เข้าใจไหม
ครับ คือการที่ศาลออกหมายจับนั่นหมายความว่าศาลเองก็ต้อง
ในทัศนะผมนะ มันก็ต้องมีพยานหลัก
มี
อ่
ฐาน
มูล
า
โดยโดยโดยกฎหมายเนี่ยถือว่า
อ่า
มีพยานหลักฐานน่าเชื่อว่ากระทำความผิด
แต่ถ้าปปชจะไม่ชี้มูลความผิดเลยก็จะดูหักกับศาลไป
แล้วก็ตอนนี้ปปชจะชี้ว่าไม่มีมูล
อ่า
ก็ก็เป็นสิทธิ์ปปชจะชี้ได้นะ
ครับ
ครับ
แต่มันก็ต้องตอบคำถามคนเยอะอยู่
อืม
คือหมายถึงว่าถ้าไม่มีมูลเลยทั้ง
อืม
บี เอ็น เค ทั้งมินนี่ปั๊บเนี่ย
อืม
บิ๊กโจ๊ก ก็จะต้องได้กลับเข้ารับราชการ
ถ้าชี้แต่มันก็จะมีปัญหาแล้วจะจะเพิกถอนหมายจับยังไงจะอะไรยังไงแล้วคดีที่
ครับ อืม
ชี้ไปแล้วมีมูลอ่ะ
ครับ
มีหลักฐานน่าเชื่อว่ากระทำความผิดอ่ะ
แต่นั้นศาลอาญาชี้ ศาลชี้
ใช่ใช่ใช่
อา อำนาจหมายจับ
อ่าแต่อำนาจ
ทั้งศาลด้วย
อืม
ที่ปปชแล้วไง
ทั้งทั้งการสอบสวนด้วยที่แจ้งข้อหาไปแล้ว
ครับ
เพราะการแจ้งข้อหาไปแล้วเนี่ยมันก็ล็อกปปชระดับหนึ่งนะ ถ้าปปชจะบอกเว้นแต่ว่าบอกว่าการสอบสวนนี้ไม่ชอบ
อ่า
อืม
อีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อมันเป็นอำนาจปปชตั้งแต่ต้นสมมติ
ใช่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 
อ่าไม่ใช่อำนาจของเตาปูน
ใช่ก็โละไปเลยหมายถึงว่าไม่ชอบการไปอะไรออกหมายเรียกก็ไม่ชอบ
ครับ ครับ เออ
การไปเสนอศาลออกหมายจับก็ไม่ชอบ
นี่เผลอๆบิ๊กโจ๊กจะใช้ช่องทางนี้นะ
ก็
อื
เท่าที่ผมฟังอยู่นะ
ก็ถ้าทำได้มันก็ล้างได้หมด
ม
ก็จะเป็นทางเดียวที่ <coughs> ให้อิสระปปชชี้มูล
อืม
ครับ
โดยไม่ต้องผูกพันกับสิ่งที่ศาลได้
อืมอืมอืม
ได้ได้วินิจฉัยไว้
ได้อนุมัติหมายจับอืม
อนุมัติหมายจับ
แต่ทัวร์ก็ลงปปชอีก
อืม
ปปชก็ต้องตอบคำถามอีก
ครับ
ก็ในเมื่อเขาบอกมีมูลศาลเองก็ยังบอกมีมูล
อา
อ่ะถ้ามีมูลแต่
ครับ
คุณยังเพราะว่าจริงๆ
ว่ากระบวน อ่า
การวินิจฉัยของปปชเนี่ยไม่ใช่เป็นการชี้ขาด นะพิสูจน์จนสิ้นสงสัย
ครับ
ก็มีมูลก็ส่งอัยการส่งฟ้องศาลไปสิ
อืม
อ่า
ถูกไหมฮะ
ครับ
ปุ๊บถ้าหากว่าสมมติปปชชี้ว่ามีมูลปุ๊บ
อืม อืม
คุณสุรเชษฐ์ก็ต้องสู้ต่อ
สู้ต่อชี้มูลก็อ่า
ก็ยังเข้ากลับเป็นตำรวจไม่ได้อีก
ก็ก็แน่นอนเพราะเป็นผู้ต้องหาคดีอาญาไปแล้ว
ถูกไหมฮะ ก็ทีนี้ก็คาอยู่ในกระบวนการในศาลอีก
ก็ต้องสามศาลแหละหกปีเจ็ดปี
โอ
โอ้ก็หมดเลยนะอย่างนี้
้
อ่าใช่ถ้าถ้าไปทางนี้นี่คุณเชษก็หมดเวลาพอดี
ก็จบเลย
ใช่ไหมฮะเพราะว่ามันต้องใช้เวลานี่ อยู่ที่ส่งอัยการก็หกเดือนนะอย่างน้อย
จะแวบกลับมา
ไปถึงศาลก็
อ่าอืม
ชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกาก็ห้าปี
ครับ
รวม
อืม
ไม่ต่ำกว่า
อืม
โอ้อย่างนี้ก็ก็มีมีสิทธิ์ว่าจะอวสานเลยนะเก้าชีวิต
ถ้าไปทางช่องของศาลนะ
ครับ
ก็จบตอนนี้ผมเชียร์คุณสุรเชษฐ์นะให้แกเปิดออกมาเลยแกเปิดมาฉบับนะใช่ไหม
อา
นั่นนะเอามาวันละฉบับเลยเรื่องวันละเรื่องวันละเรื่อง
ครับ
อ๋ออันนี้เอกสารเรื่องกรรมการ
ความจริงคุณสุรเชษฐ์เขากุมความลับไว้เยอะนะ
ปปช
อ่า
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่เพิ่งเราเพิ่งรู้นะว่ากรรมการปปชมีที่มาจากการวิ่งเต้น
อ่า
ไปขออยากเป็น
อืม
ครับ
ครับ
<laughs> ผู้มีอำนาจก็บอกเออเอ็งไปเขียนใบสมัครมา
เออ
เออ
อะไรอย่างนี้
อันนี้ท่านเพิ่งรู้จริง
ก็
ๆ เหรอ
ฮะ
ท่านเพิ่งรู้จริง ๆ ใช่ไหม?
ก็รู้ตามที่เห็นด้วยกันนั่นแหละ
เออ
<laughs> รู้ตามข่าวเหมือนกันนะ
เปล่า ทุกทีเราก็รู้อยู่แล้วว่าปปชเนี่ยเขาก็วิ่งเต้น
ครับ
นะคนที่องค์กรต่างๆก็วิ่งเต้นอยากจะเป็นนู่นเป็นนี่กันเป็นสวก็วิ่งเต้น
อา
อ่า
แต่เราไม่เคยเห็นหลักฐาน
อืม
ไม่เคยมีใครมาเล่าละเอียด
ครับ
นะแต่เนี้ยมันมีหลักฐานแล้ว
ขนาดนี้
อืม
คุณสุเชษฐ์นี่ก็ถือเป็นประจักษ์พยานนะ พาคนคนนี้ไปหาอีกคนนึง
อ๋อ ครับ
ประจักษ์พยาน
เป็นประจักษ์พยานดิมันน่าเชื่อไหมล่ะ
อ่า
เขาเห็นกับตาได้ยินกับหู
อืม ครับ
และสิ่งนั้นจะมีความผิดไหมการหรือการแทรกแซงการแต่งตั้งองค์กรอิสระ
อืม
มันมีเรื่องจริยธรรมตัวเขานะตัวป
ครับ
ครับ
ปชก็มีปัญหาเรื่องจริยธรรม
อืม
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วคนที่ ใช้อำนาจบอกว่าเอ๊ะไปเขียนใบสมัครมานะก็มีปัญหา
โอ้
จริยธรรมเหมือนกัน
อ่า
โอ้
แต่เขาบอกว่ากูก็ฟังไว้งั้นแหละไม่ได้ทำอะไรแล้ว
อืม
อ่า
ก็ได้
ก็อยากสมัครก็ไปสมัคร
แต่ตอนนี้ก็บอกไม่รู้จักเลย
เออ
<laughs> ไม่รู้จัก
เออ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เออ อ้าวเพราะฉะนั้นฉากจบจะเป็นยังไงเนี่ยคุณวิรุฒคือคู่ชิงผบตรคงจะไม่มีชื่อบิ๊กโจ๊กในในปีนี้ละ
อ๋อไม่มีหรอกครับไม่มีอ่
ไม่มีทางแล้ว
อืม
าเป็นไปไม่ได้นะในศาสนาผมมันเป็นไปไม่ได้
ในปีนี้คงไม่มีอะไรพลิกผันจนแกกลับมาได้
อ่าเป็นไปไม่ได้ไม่น่าจะเป็นไปได้อืม
อ่า และอาจจะมีสิทธิ์จบยาว
ทีนี้นะอ่าแล้วก็ถ้าเขาจบได้แล้วก็รอบหน้าก็ถ้ากลับมาก็มีสิทธิ์
ครับ อ่า
ถ้ากลับมาก็มีสิทธิ์แต่ถ้าพูดตรงๆนะครับมันก็เหมือนคนมีมลทิน
อ๋อ
อา
อืม
คือการแต่งตั้งผบตรมีหลายคนพูดนะว่าแต่งตั้งถ้าข้ามอาวุโสแล้วมันจะเข้าข่ายปฏิบัติไม่ชอบผมว่ามันไม่ถึงขนาดนั้น
อืม
ครับ
เพราะว่าตามพรบตำรวจมาตราแปดสิบหกเนี่ยเขาบอกว่าให้คำนึงถึงอาวุโส
ครับ
ครับ
คำนึงไม่ได้ว่าให้ต้องแต่งตั้งตาม
อา
ถ้าคุณอยากจะให้มันล็อกให้เลยบอก
ครับ
ให้แต่งตั้งตามอาวุโสไปเลย
ครับ
อืม แต่นี่ใช้คำว่าคำนึงอืม
ในทุกตำแหน่งไปเลย ในคำนึงถึงอาวุโส
ครับ
เขาบอกคำนึงแล้วไง
อา
แต่ไม่เลือก
ไม่เอาก็ก็ดูแล้วคนคนหลังเหมาะกว่าก็
แต่
อ
เพราะฉะนั้น
ว่าไป
า
ไปฟ้องนายกคงไม่มีสิทธิ์หรือว่าคงทำอะไรไม่ได้
ยากครับยากจะได้สิทธิ์ฟ้องแต่หนึ่งศาลจะประทับฟ้องหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
อืม
อ่า
อืม
ศาลทุจริตนะ
ครับครับครับ
ครับ
นะเพราะเดิมเนี่ยถ้าแต่งตั้งไม่ชอบตัวเองก็เดือดร้อนก็ต้องฟ้องศาลปกครองคือร้องทุกข์
ครับ
ต่อคณะกรรมการ อะไรอ่ะพิทักษ์คุณธรรมก่อน
อืม
แต่คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมเขาสามารถชี้ให้เปลี่ยนแปลงคำสั่งได้
ครับครับ
นะฮะแต่ถ้าไม่คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมวินิจฉัยไม่ถูกใจก็ไปฟ้องศาลปกครอง
อืม
อืมก็เป็นช่อง
แต่เรื่องเรียนคุณสุเถียรตรงๆนะว่าตำรวจที่ถูกแต่งตั้งโดยไม่ชอบด้วยฟ้องศาลปกครองไม่เคยมีใครประสบความสำเร็จ
บิ๊กต่อซึ่งทนายตั้มบอกเฮ้ยเส้นเดียวกันเลยนะ
อา
คล้ายคลึงกันเส้นเงินเนี่ย
ครับ
คนก็จะตั้งข้อสังเกตว่ามันจะไปอย่างนี้ไหมล่ะเส้นทางบิ๊กต่อจะพ้นจากราชการเลยไหมล่ะเหมือนกันไหม
ก็ต้องพูดแบบเป็นธรรมนะฮะอันนี้มันเกิดก่อนทำก่อน
ครับ
หมายถึงบิ๊กโจ๊กใช่ไหม เรื่องของบิ๊กโจ๊ก
ใช่ครับมันนำไปสู่การแจ้งข้อหาแต่ของคุณต่อศักดิ์เนี่ย
ครับ
มันเป็นการกล่าวโทษ
ไปแจ้งความดำเนินคดีนะ
ของ คุณสิทธาเขา
อืม
ครับ
ก็เพิ่งเริ่มหลักฐานอะไรมันก็ต้องผ่านกระบวนการสอบสวน
ครับ
อ่า
ใช่ไหมฮะมันก็ต้องช้าเป็นธรรมดาอันนี้มันเกิดสอบมาตั้งก่อนตั้งนานแล้ว
อ๋อคือกรณีบิ๊กโจ๊กก็คือดำเนินการมาตั้งนานแล้ว
ใช่ใช่ใช่ส่วน
หลายปีแล้วอืม
ทนายตั้มเขาจะบอกโอ้หลักฐานชัดเจนให้กับเรื่องความคิดความเข้าใจของเขา
ครับ
อ่า
ความจริงก็เปิดเผยออกมาไม่ต้องมาอ้ามามืออึ้งมันเข้าตรงยังไงชัดยังไง
ครับ
นะฮะ ถ้ามันชัดก็คุณต่อศักดิ์ก็ต้องเป็นผู้ต้องหาคดียาวเช่นเดียวกัน
อ่า อ่าคืออาจจะช้าแหละแต่มันก็ต้องเดินไปในแนวนี้แหละ
ใช่ใช่ เพราะว่าหลักฐานพวกนี้มันไม่ใช่เป็นคำพยานบุคคลที่จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ครับ
อืม
อ่า
ใช่ไหมถ้าผมว่าไอ้การโอนเงินอย่างเงี้ยถ้ามันเข้าก็จบข่าว
ครับ
มันเป็นวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว
อืม
อืม
ท่านวิรุฒคิดว่าคือณตอนนี้มันเป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนปกติไหม เวลาเงื่อนเวลาแบบนี้ หรือว่าเป็นการดึงเอาไว้ฮะ
ผมว่าก็ปกตินะ
อืม
มันจะอะไรก็ก็เร่งทำสิรีบทำสิคุณต่อศักดิ์จะได้เป็นผู้ต้องหาจะได้สั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเหมือนกัน
อา
อืม
อืม
แต่ปัญหาว่าตอนนี้อยู่ในมือใครล่ะไอ้เรื่องนี้การสอบสวน
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วทางบางคนก็บอกโอ้ยังไม่ค่อยทำจริงจัง
อ่า
เราก็ต้องไล่ดูแต่เวลาเนี่ยมันยังอยู่ในเวลาที่เราเราเรามองว่ามันก็ยังสมควรอยู่
อ่าอยู่ในกรอบเวลานั่นแหละ
อ่า
มันจะเร็วอะไรขนาดนั้น ใช่ไหม
เออ
มันต้องสอบเยอะนะ